ทั้งหมดมีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตะวันโด่ง 9:30 ครับกับคุณพระช่วยครับผม
ครับผมช่วงแรกก็เป็นช่วงวัยรุ่นเรียนไทยครับ
ครับ
ปกติทั่วไปเราก็จะมีการทำอาหารกัน
เรียนประเพณีของไทยเรา
ครับผม
ขนบธรรมเนียม
นะโดยช่วงนี้โควิดเราก็จะต้องเว้นระยะห่างในการละเล่นไป
ใช่เมื่อก่อนก็จะมีโอ้โหทำเมนู
มันต้องเปิดปากไงต้องชิมอาหารเราก็อาจจะต้องช่วงนี้ต้องเว้นไว้ก่อน
ใช่ ทุกวันนี้ผมกินข้าวไม่ได้ถอดแมสนะ
เอาทานได้เหรอฮะ
นี่ค่อยๆสอดเขานี่นะ
อ๋อไม่อยากเปิดกลัวอันตรายนะครับผม
เอาอย่างไง ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผมและคนรอบข้างด้วยครอบครัวด้วยนะครับ
ครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ครับผม
วันนี้ครับช่วงวัยรุ่นเรียนไทยครับพบกับเกมนี้ฮะภาพนี้ใครเอ่ย เปิดภาพมาปุ๊บให้ทายว่าเป็นใคร
โอ้
นะฮะก็จะเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงแหละครับของไทย
ครับผม และผู้ที่เชี่ยวชาญนะฮะที่จะมา ให้ความรู้กับเราด้านนี้เลย
ด้านนี้เลย ด้านภาพเลย
เป็นครูคนเดียวครับฉายาว่า ครูอะไรสงสัยไม่ได้
อ๋อครูอะไร
สงสัยปั๊บบอกหมดเลย
ไม่ว่าเรื่องอะไร
ทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องนี่
แล้วเวลาบอกเยอะไหม
โอ้ยาวเลยทีนี้
อยากเห็นหน้าแล้ว
ครูไก่ดร.สุรัตน์จงดาครับ ครูสวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
นินทาเสียงลั่นเลย
นินทาเสียงลั่นเลย
ใช่ไหมครู
ไม่แต่บอกตรงว่าคุยกับครูแล้วอย่าสงสัยสงสัยปั๊บครูมันคืออะไรนะก็จะบอกข้อมูลมาเลย
ขยายความไปให้
ใช่
ถ้าไม่รู้ก็จะไปค้นมาให้เนี่ยความเป็นครูต้องบอกงี้ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะไปค้นมาให้
นั่นไงเห็นไหม แต่วันนี้เกี่ยวกับเรื่องภาพ
ภาพ
ดาราไทย
ตรงเนี้ย
วงการบันเทิงไทย
คำยอเมื่อกี้อาจจะลดลงไปก็ได้ เราจะรู้แต่ดารารุ่นเก่านะ ถ้ารุ่นหลังๆมาแทบจะไม่รู้เลยครับ
อ่ะสองวัยรุ่นเรียนไทยนะครับ
ครับผม
น้องชาฮับและน้องเบสครับผมจากนักแสดงซีรีส์เช็คเอาท์หรือคืนนั้นกับนายดาวเหนือเชิญครับ
สำหรับวัยรุ่นที่จะมาเล่นเกมกับเราในวันนี้สองหนุ่มนักแสดงมากฝีมือน้องชาฮับมารุตและน้องเบสวิทวินยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับผมชาฮับมารุตครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเบสครับ ชื่อจริงวิทวินนามสกุลวีระวิทยานันท์ครับผม
คือเอาตรงๆเลยนะ ตอนที่ผมอยู่ปีหนึ่งอ่ะน้องเบสน่าจะอยู่ป.6 <laughs> ผมมั่นใจว่ายังไงผมก็ต้องแบบว่ารู้จักดาราเก่าๆมากกว่าน้องแน่นอนครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะอ่อนข้อให้น้องครับผมอยากเห็นน้องชนะครับ
ผมอะ มั่นใจกว่าพี่ฮับอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนขี้สังเกตคนครับก็ยังไงฝากดูด้วยครับว่าใครเก่งกว่ากันแต่ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าผมชนะ นะ
ครับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพนี้ใครเอ่ย
ครับผม
ก็คือจะทายเป็นนักแสดงของไทยนั่นเองแต่ละคนเป็นไงมีเขาเรียกว่าไอดอลหรือคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราไหมครับ
อืม
มีครับมี
เบสชอบใครครับดาราเอาสักหนึ่งคน
ชอบพี่หม่ำครับ
แก๊งสามช่านะ
ใช่ครับแกเล่นเรื่องบริการด้วยใช่
ทำไมชอบพี่หม่ำ
แกเล่นบริการหน้าเหลี่ยมด้วยครับแล้วก็ชอบดูสามช่าด้วยครับแกตลกมาก
ชาฮับล่ะครับชอบไหมชาฮับ
ชอบแก๊งสามช่าเหมือนกันครับ
เฮ้ยชอบแก๊งสามช่า
ใช่ครับ ชอบพี่โหน่งครับผม
ทำไมถึงชอบพี่โหน่งครับ
โอ้หน้าท้องก็เป็น inspiration ของผมมากครับผมอยากมีซิกแพคเหมือนพี่โหน่งครับ
อ๋อเอกลักษณ์ความน่ารักนะคนอ้วนๆนะเนาะ
ใช่ครับ
สามช่าอีกสักคนนะแก๊งสามช่าสักคนนึง
พี่พันธ์ครับพี่
โอเคโอเค
อีกสักคนนึงอีกคนนะ
พี่ส้มเช้ง
ไม่มีจริงๆเลย
อยากรู้เหมือนกันไม่เคยถามพี่เท่งเลยว่ามีดาราที่ชอบไหม
ผู้ชายที่ผมชอบนะ
เอาอันหนึ่งคนถ้าผู้ชาย
ผมขอ3คนแล้วกัน
โอ้โหที่แบบว่าชอบเลย
หล่อแบบสำอางเลยนะ
ครับ
พี่แซมยุรนันท์
โอ้พี่แซม
แต่ถ้าหล่อแบบ มันแมนหน่อย พีททองเจือ แต่ถ้าหล่อแบบตัวการ์ตูนเลยก็ต้อง เจมนทน ผมชอบสามสไตล์นี้แต่ถ้าหล่อแบบ เข้มแข็ง หล่อดูแมนดู ชอบตัวเองครับ เท่งเถิดเทิงชอบ
เอาพี่อยู่
ไม่ชอบ
เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมนี้กันนะครับเดี๋ยวทั้ง4คนจะเป็นผู้แข่งขันนะประจำที่เลยครับ
ไม่มีทีมเหรอเนี่ย
ไม่มีทีมวันนี้เล่นเดี่ยว
นี่ไม่ได้เชิญผมมาบรรยายเรื่องอะไรเหรอ
ไม่เลยฮะวันนี้ถือว่าสนุกสนุกกันบางเรื่องถ้าเกิดครูไก่อาจจะรู้จักคนในภาพก็ให้ข้อมูลหน่อยพี่เท่งรู้จักก็ให้ข้อมูลหน่อย
โอเคโอเค
ครับผมน้องๆก็เรียนรู้จากพี่ๆไปลองทายดู
ครับผม
ประจำที่เลยครับ คนละแท่นเลยนะครับ
กติกาเกมภาพนี้ใครเอ่ยผู้เล่นทั้งหมด4คนได้แก่คุณพระเท่งครูไก่น้องชาฮับและน้องเบสจะต้องตอบคำถามแข่งกันโดยเราจะเปิดภาพบุคคลปริศนาขึ้นมาพร้อมตัวเลือก4ตัวเลือกผู้เล่นต้องเลือกคำตอบที่คิดว่าตรงรูปภาพแต่ละรูปจากนั้นให้ผลัดกันตอบตามลำดับหากตอบถูกก็รับคะแนนสะสมไปเลย1คะแนนแต่ถ้าตอบผิดสิทธิ์ในการตอบจะตกเป็นของผู้เล่นลำดับต่อไปในทันทีถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบกับเกมภาพนี้ใครเอ่ยกันเลยขอรับ
พร้อมนะครับมาดู ภาพแรกครับ
<laughs>
เฮ้ย ใครอะ
อันนี้ แต่ละท่านเอาว่าคิดว่าใครก่อนพี่เท่งคิดว่าใครฮะคนนี้สักหนึ่งชื่อ
เออ
พ่อรองเขามูลคดี
พ่อรองเขามูลคดีนะครับชาฮับแล้วครับคิดว่า
ผมว่า พี่หม่ำ
พี่หม่ำ
เหมือนมากครับผมเปิดหน้าผากขึ้นนิดนึงนี่ใช่เลยครับ
พี่หม่ำนะ ครูไก่
พ่ออีทไหมสุประวัติปัทมสูตร
พ่ออีทนะฮะอ๋อก็มารายการเราบ่อยนะมาในช่วงต่างๆนะครับเบสละครับลูก
ใช่
ผมขอตอบใครพี่ฮับครับผมว่าพี่เท่ง
<laughs>
ไม่รู้แต่รู้ว่าเหมือนมาก
เหรอ
พี่เท่งยังจำตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้
นะฮะ นี่ทรงเดียวกันด้วยเนี่ย
แหม นี่คราวนี้นึกชื่อออก เมื่อกี้เงียบกิ๊บเชียวโอเคจบเลย
ไม่ใช่ด้วยตั๊กเคยเห็น
ตอบแล้วนะฮะ
1 คะแนนผมได้เนี่ย
เออ
ได้แน่ๆเลย
ครับผม
ตอบว่าตั๊กบริบูรณ์
ไม่ใช่พันอย่านำจะชี้ล่องครับผม ผมตอบแล้วครับโครงหน้าอย่างนี้นะฮะ ถึงแม้จะอายุเยอะแล้วโครงหน้าสมัยเด็กก็ยังมีโครงอยู่
ครับผม
อ่า
ตอบว่า
พ่อรองเขามูลคดี
พ่อรองเขามงคดีนะฮะครูไก่คิดเห็นเหมือนกันไหม
เห็นด้วยพ่อรองผมเคยไปบ้านพ่อรอง
เก่งว่ะ
3-4 ครั้งเมื่อก่อนเนี่ย
ครับผม
เขาก็ไม่ได้ถามว่าไปกี่ครั้งหรอกครู
<laughs>
ไม่
ก็ต้องบอก 3-4 ครั้งอีก
แล้วว่ารู้จักไงรู้จัก
เอา ภาพนี้ครับพ่อรองขามงคดีถูกต้องนะครับ
อ่า
คุณเท่งโอ้เก่งนะคนแรก
ศิลปินแห่งชาติด้วยนะ
ได้
<laughs>
บอกไม่ใครครับ1 คะแนน
FC เต็มเลยเนี่ย FC
โอ้โห สี่พ่อรองคำมงคดีก็เป็นเหมือนเพชรเม็ดงามของวงการบันเทิงไทยเป็นนักพากย์ด้วย
ใช่ครับ นักพากย์นะครับ
เป็นหลายอย่างเป็นนักแสดงนะครับผมแล้วก็ได้รับการเชิดชูให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์นะครับหลายครั้งพ่อรองก็มาให้ความรู้ในรายการของเราเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงด้วยครับ
ครับ
ย้ำอีกทีว่าพี่เท่งถูกต้องครับอย่าย้ำ
คุณเท่งถูกต้องนะครับ
อ่า เข้าทางเขาล่ะ
คุณเท่งได้หนึ่งภาพแล้วนะครับ
เปิดตัวได้ดี
โอ้คุณเท่งเก่งนะเนี่ย
โอ้โห
จะว่ายากสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ก็ได้นะเพราะว่ามันแต่ว่าจะมีตัวเลือกก็ลองดู
ใช่
ครับผม
แล้วกันนะครับ ภาพที่สองนะชาฮับจะเป็นผู้ได้เล่นบ้าง
ครับผม
นะครับกับภาพนี้ครับ
อ่า <laughs> รู้เลย
โอ้โห
พี่เท่งคิดว่าใครในแว็บแรกเลยฮะ
มีอยู่สองท่าน
ครับผม
ท่านแรกคือ นิรุต สิริจันยา กับลิขิตเอกมงคล
อ่า
นะสองท่านนี้น้องๆอาจจะไม่ทันนะ
ใช่ ไม่ทันไม่ทัน
ชาฮับคิดว่าคล้ายใครอ่ะที่เราเคยเห็น
ครับผม ผมเห็นแว็บแรกรอยยิ้มนึกว่าพี่ อัมพลลำพูนนะครับ
อ่า
เฮ้ยเอ้าไม่แน่นะ
อ่า
ใช่ครับ
อัมพลลำพูนนะ
เออ
ล็อกมือขวาของเรา
ดูจาก รอยยิ้มสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับทรงผมตอบได้เลยครับ
โอ๊ยแต่
มั่นใจมากเพราะว่าผมไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ยเรามั่นใจอัมพลเลยมือขวาเลยอัมพลเลยเรามีจุดยืนไง
<laughs>
แล้วเราจะตอบฉีกก็ได้นะถ้ามั่นใจคือ
ครับ
เออ
อันนี้
อันนี้
หนิงใครหนิงนิรุต
อันนี้รุด
คำตอบที่ถูกต้องคือ งองูครับ นะครับผมเดี๋ยวรับภาพไปก่อน
รับไหมครับรับไหมครับ
ใช
นะครับนี่ก็เป็น
่
ขอบคุณครับ
คุ้นนะเป็นคุ้นถ้าเกิดคนรุ่นใหม่เห็นนะคุณ
รอแบบไม่สัญญกรรมนะสมัยก่อนเนี่ย
อันนี้ยกอะไรเนี่ย
อ๋อมีสาวๆเชียร์เพียบเลยครับ
<laughs>
เป็นพระเอกมากความสามารถอีกคนหนึ่งนะฮะบนหน้าจอละครโด่งดังมาจากเรื่องผู้ชนะสิบทิศ
ใช่ครับ ถูกต้อง
แล้วก็บทบาทโกบุริจากเรื่องคู่กรรมนะฮะแล้วก็ยังมีผลงานอยู่นะ
จำได้เรื่องอะไรรู้ไหม เล่นเนี่ย ศรีธนนชัยเป็นเด็กดูรายการตามรอยพระพุทธเจ้าเมื่อ10 ปีก่อนอันนี้เป็นพิธีกร
ครับผมอ่ะต่อไปฮะภาพนี้เป็นของครูไก่นะครับและภาพนี้ก็คือ นี่ครับ
ใครละเนี่ย
โอ้โห
โอ้เมื่อกี้ทำไมอันหนิงไม่ให้มา
โอ้โห
เอาคิดว่าก่อน
อยู่ในหัวมาก่อนอันดับแรกแต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า
ครับคิดว่า
คิดว่าพี่ติ๊กกินสี
อ๋อดูจากผมใช่ไหมพี่ติ๊กกลิ่นสี
ดูจากผมมาดูจากผมดูจากอะไรแต่ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเก่าแก่มาก
อันนี้เอานี้ ตามความคิดแวบแรก
ในความคิดแวบแรกแวบแรกเลย
นะพี่เท่งครับ
น่าจะเป็น นุ้ยพินโย
พินโยปานนุ้ย
ใช่ผมหยิกอ่ะ
ใช่ใช่คนใต้คนใต้
พี่พินโย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหน้องๆพอพูดชื่อมานี่พอรู้ไหม
<laughs>
โอ้โห
ยังไม่รู้นะ
ไม่รู้
ในหัวนี่คือแบบพี่เขาคุยอะไรกันอยู่
แต่ผมดูลุคคล้ายๆพี่โหน่งครับแต่ยังไม่เคยเห็นผมพี่โหน่งยาว
พี่โหน่งชาชานะ
ใช่ครับเพราะว่าเห็นแบบตาอย่างนี้ตาแก้ม
อ๋อดวงตานะดวงตาเขาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่
อ้าวตอบครับ
ดูคาง
ตอบว่า
พี่หมูพิมพกา
พี่หมูพิมพกานะครับคำตอบครับ
ใช่
ถูกต้องครับ รับภาพไปด้วย
คือสังเกตก็คือว่าดูคางกับดูหน้าส่วนเนี้ยพอรู้บอกพี่หมูเนี่ยใช่เลยมีโครงลูกแม่ของ
ใช่
นายณภัทรนายณภัทร
น้องนาย นายณภัทรเนี่ยพี่หมูเนี่ยคือแม่น้องนายดู
อ๋อ
เบสรู้จักไหม
ส่วนนี้เลยเนี่ย
รู้จัก
ถ้ารุ่นลูก
เนี่ย
รู้จัก
ได้จะรู้จักแล้วล่ะ
ขอโทษนะผมนึกว่าเด็กผู้ชาย
ถ้าพี่หมูรู้จักนะครับ
ไม่ใช่เนี่ยลูกดูส่วนนี้เหมือนน้องนายเลยเห็นไหม
มีเขาโครงอยู่นะ
มีเขาโครงบอกพี่หมูมาปุ๊บโชคดีเลยเดาได้ถูกต้อง
ฝากบอกคุณหมูด้วย ไปยืดผมหน่อยนะคุณหมู
นะถ้าบอกว่าน้องนายหรือพี่นายณภัทรนี่
อ่า
อ๋อครับ
รุ่นนี้น่าจะทันแล้ว
ใช
นะครับพี่หมูพิมพกาก็เป็นอดีตนางสาวไทยได้ตำแหน่งรองอันดับ2ในปี
่
2531 นะครับ
อ่า
อ่ะโอ้โหก็ยังไม่มีใคร พลาดเลยนะ
ใช่
เบสเอาให้ได้คะแนนนี้ของเรา
เอาละ
ครับเด็กสุดก็
เขาได้กันมาแล้วคนละหนึ่งนะพร้อมนะครับและภาพนี้คือใคร
ใช่ฮะ
น่ารักเชียว
โอ้เนาะเริ่มยากขึ้นยากขึ้น
เออ
เฮ้ยพี่ฮับปะเนี่ย เฮ้ย เหมือนอยู่นะคิ้วเข้มด้วย
เอ้ย
คิดว่าใครก่อนอะ
หมอเจี๊ยบ
หมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบ
หมอเจี๊ยบ
หมอเจี๊ยบ
มีแววมีแววมีแวว
นะแววตานะตาได้นะ
หมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบ
ตาได้เด็กผู้หญิง
หมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบ
อ่า
ผมมองได้ทั้งสองเพศเลยครับ
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ถ้าผู้หญิงเป็นหมอเจี๊ยบครับแต่ว่าถ้าผู้ชายเป็น คล้ายๆพี่แน็กชาลีเหมือนกันฮะ
แน็กชาลีแน็กแฟนฉัน
อ่า
เออ
นะ
เออ
ใช่ครับ
เออเออเออ
ก็มีเขา
เออ
เด็กเนี่ยจากเขาโครงเดียวๆกันนะ
โครง นะครับผมอ่ะมาดูตัวเลือกครับกอไก่เขาคนนี้คือนกสินใจ
อ๋อ
ขอไข่หรือนกฉัตรชัย คอควายหมากปริน หรืององูเคนธีรเดช
ผมแล้วรู้แล้ว
ที่เราเอ่ยมาไม่ถูกเลย
รู้แล้ว
รู้แล้วเก็บไว้ในใจก่อน
รู้แล้ว
เบสครับ
รู้สึกว่ายังไม่ได้คำใบ้เลยแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยได้เห็นอาการของครูไก่แบบ ข้อหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อตอนที่
โอเคก็เลย
พี่พันอ่านช้อยใช่ไหมมีอือขึ้นมานะ
ใช่ ใช่ก็เลย
นั่นแหละ
คิดว่าภาพนี้คือใคร
ขอตอบเป็นข้อหนึ่งแล้วกันครับนกสินใจครับ
ใช่ใช่ใช่
ดูจาก ปฏิกิริยาคนรอบๆข้าง
ใช่
ใช่ครับ
คำตอบนะครับนกสินใจ ถูกต้องครับ โอ้โห
ไม่ใช่เพราะดูบอกว่าพี่นกปุ๊บนึกถึงเลยเพราะรอยยิ้มกับปากของพี่นกอย่างนี้เลย
นะ แรกๆไม่รู้
ยกที่สอง
ก็ถือว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทอีกหนึ่งคนนะได้รับบทบาทที่หลากหลายแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับผม
ใช่
ในรอบแรกทั้ง4คนนี่ถือว่าได้คนละ1คะแนนนะครับ เริ่มยากขึ้นแล้วครับผมกลับมาที่พี่เท่ง และภาพนี้คือใครครับ
<laughs> คุ้นๆอยู่นะเนี่ย
พี่เท่งคิดว่า
น่าจะเป็นพี่หนุ่มสันติสุข หรือไม่ก็
โอ้
คุ้น
พี่ต๋อยไตรภพ
ครูไก่ครับ
พี่ชายผมพี่ตู่นพพล
นพพลโกมารชุน
ใช่
ดูยังไงครูไก่ตรงไหนที่แบบว่า
ไม่ยกขึ้นมาแวบแรกผมนึกถึงพี่ตู่ก่อนเลย
ไม่ต้องมีช้อยหรอกตอบเลยอย่างเงี้ย
ตอบเลยนะฮะเป็นคนแรกที่ไม่ต้องการช้อย
ตอบเลย ไม่ต้องการผมมีจุดยืน
<laughs>
โอ้โหอันนี้ถ้าตอบถูกผมให้2คะแนนเลย
ผมตอบนะครับ
เขาคนนี้คือ
พี่ตู่นพพลโกมารชุน
โอ้
ผมมีจุดยืนครับ
<laughs> ลืมบอกไปถ้าผิดก็-2นะพี่นะ
ไม่เป็นไรผมมั่นใจอยู่แล้ว แกพูดชื่ออื่นพี่ใครจะเอ่ยชื่อพี่ตู่บ้างเนี่ยมาจริงด้วย
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราบอก
มาจริงด้วย
แม่
ตู่คนเดียวก็เรียนแบบเรา
ก็ใช่เนี่ย่
ใช
เป็นวิธีเป็นแผนการเล่น
ใช่
นะครับตอบว่า
พี่ตู่นพพลโกมารชุน
คำตอบครับ
อีกครั้งหนึ่งพี่ตู่นพพลโกมารชุน
มั่นใจ
โอ้โห
คำตอบคือ ผิดครับ
<laughs> มาเชื่อผมทำไมล่ะ
ครูไก่
อะไร
อะไรแวบแรก อะไรคือแวบแรก
<laughs> แวบแรกไงแวบแรกก็นึกถึงพี่ตู่กันไงเพราะรู้จักกันไงเมื่อเช้าเพิ่งคุยเฟซบุ๊กกันอยู่เลย
ผมว่าไม่ใช่พาผมเขวเนี่ย ไม่ได้ถามมาช้าถามเมื่อกี้เนี่ย พี่เหรอ
ผิดครับผม
โอ
อ้าวมา
้
โอ้ย
ที่ชาฮับชาฮับจะตอบเลยไหมหรือไม่เอาตัวเลือก
เอาตัวเลือกไปเลย
ผมขอตัวเลือกครับ
เอา มีประสบการณ์จากบ้านข้างๆแล้ว อ้าวกอไก่ หนุ่มสันติสุข
นี่มาจริงด้วย
เฮ้ย ทำไมไม่มีตัวเลือก
มาตัวแรกเลย
ตั้งแต่
เป็นคนที่วิเคราะห์อะไรเก่งนะแต่ไม่มั่นใจไงกอไก่คือหนุ่มสันติสุขโอ้โหคนนี้ก็ผลงานเยอะมากเลยขอไข่ พี่ต๋อยไตรภพ
เข้าหมดเลยเนี่ย ของเราเข้าหมดเลย
แต่
น่าจะเป็นพี่หนุ่มสันติสุข หรือไม่ก็
คุณ
พี่ต๋อยไตรภพ จริงปะเนี่ย
แต่ไม่ตอบนี่ไง กอไก่หนุ่มสันติสุขขอไข่ พี่ต๋อยไตรภพ ขอควายธนงศักดิ์สุภทรัพย์ และงองูเบิร์ดธงชัย
โอ้ จะบอกว่าคนรุ่นนั้นน่ะโครงสร้างหน้าจะเหมือนกันหมด
ใคร
จริงๆลูก
ใครคุยคู่ไก่เนี่ย
เล่าให้ฟังว่าดารายุคนั้นน่ะ
ในสมัยนั้น
ในสมัยนั้นจะเป็นโครงสร้างอย่างนี้หมด
ไม่น่าพูดแวบแรกเลย
ใช่
ผมมั่นใจผมมีจุดยืนครับ
ตอบว่า
อาต่อยไตรภพครับผม
อาต่อยไตรภพนะฮะ
ครับ
เพราะอะไรครับมองจากตรงไหนหรือว่าได้ไอเดียจากพี่เท่ง
ตาครับผม
ดูที่ดวงตา อ่ะตอบไปแล้วนะครับ อาต่อยไตรภพครับคำตอบครับคำตอบ ผิดครับ มาที่ครูไก่
สุดท้ายครูไก่คาบไปกิน
เปิดไว้ก่อนไม่เขาเรียกว่าหลอกไงพี่ลูกหลอกมีไหม
กอไก่หนุ่มสันติสุข ขอไข่ไปแล้ว
ใช่
คอควายธนงศักดิ์สุภทรัพย์หรืององู พี่เบิร์ดธงชัย
ผมเอาพี่หนุ่มสันติสุข เพราะว่าโครงสร้างหน้าแล้ว ไม่น่าจะใช่พี่เบิร์ด
อ่ะตอบแล้วตอบว่า
พี่หนุ่มสันติสุข
ซึ่งเป็นคำตอบที่พี่เท่งพูดตั้งแต่คนแรก
ใช่แล้ว
คำตอบครับคำตอบ ไม่น่าเชื่อครับคิดได้ไง
มึงพยายามทำเหมือนคุณปัญญานะ
ผิว
คือสังเกตหลายทีแล้ว
ครับ
ทั้งสีหน้าสีตาแบบอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่โผล่มาอย่างนี้นะถ้าผมนี่ของเขานะ
ทำ
ลิขสิทธิ์เขานะ
อันนี้จับไปอยู่กลัวมือไปจับอันนี้ไปอยู่
อ๋อเหรอ
คำตอบนะครับหนุ่มสันติสุขคำตอบ ผิดครับ
โอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ไหลมาหาเบสไม่น่าเชื่อนะ
อันนี้แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แกล้งแต่ผมรู้สึกแบบแรกที่เปิดมาเฮ้ยเบิร์ดธงชัยก็มีนะ
เฮ้ยแต่ไม่พูด
สาบานเลย
อยู่ในใจแต่ไม่พูด
ไม่พูดไงไม่พูดเดี๋ยวคนแย่ง
เฮ้ยน้องผมเก่งน้องผมเก่ง
ไม่เราทำกันอย่างนี้ขนาดนี้ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อเหรียญทอง
ลืมเลย
เดี๋ยวมอบให้
เบสตอนนี้เหลือ2 ช้อยแล้วคอควายธนงศักดิ์สุประทรัพย์หรืององูเบิร์ดธงชัย
ขอตอบงองูครับเบิร์ดธงชัยครับผม
แวบแรกที่เห็นก็คือ
รู้สึกว่าเฮ้ยตาพี่เบิร์ดเขาจะเป็นคนตาหยอดนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วก็
ครับผม
แล้วเวลาโครงหน้าคือมันคล้ายเพราะว่าผมชอบดูพี่เบิร์ดแบบไอ้ตั้งแต่ ก่อนแบบเพิ่งเกิดเลยอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตต่างๆ
ใช่ครับ
เอาพัน รวบรัดเลย
เบิร์ดธงชัยคำตอบครับ ถูกครับ
อะไรวะ
อันนี้เขาเรียกว่าตาอินกับตานาตาอยู่คว้าพุงปลาไปกิน
นะครับพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ
พี่เบิร์ดเหรอเนี่ยเหรอ
พี่เบิร์ด
โอ้โหนี่
เขาเอาของมาดูหน่อยสิลูก
นี่ไงผมจำเพลงเขาได้จ้าจ้า
ขอดูก่อนไม่ใช่
เฮ้ย อันนั้นไอซ์ ศรัณยู
<laughs>
พี่เบิร์ดธงชัยเรารู้จักกันดีเป็นซุปเปอร์สตาร์นะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ความสามารถหลากหลายโดยเฉพาะเรื่องของการร้องเพลงการแสดงเพลงที่ดังๆพี่เท่งเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โหนี่เลยครับซ่อมได้
ซ่อมได้
บอกว่า
ใช่
นี่ซ่อมได้
อย่าน่ารัก
นี่พระเอกมิวสิก
เป็นพระเอกมิวสิกพี่เบิร์ดด้วยนะ
ซ่อมได้
ตอนนี้น้องเบสได้ไปอีก1คะแนนเป็น2คะแนนครับ ภาพต่อมาเป็นคิวของชาฮับแล้วเมื่อกี้พี่เท่งเล่นไปแล้วนะชาฮับนะครับและภาพนี้นะครับ
อะไรอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องแล้ว
โอ้ พี่ตู่นพพลพัส
พี่เท่งจริงจังมากอะแบบว่า
อย่าไปพร้อมภาพนี้คือใคร
อันนี้เลย
นี่ครับคนนี้
เหมือนพี่ซิริต้าเลยครับ
ซิริต้าเจนเซ่นนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เหมือนซิริต้าเหมือนพี่แอนเหมือนพิงกี้
พิงกี้โอ้เหมือนหลายคนมากเลยนะ
ขวัญอุสามณี
โอ้พอแล้ว
โอ้โหนะ ครูไก่ครับ
มีลูกแล้ว
มีลูกขอคนนี้มีลูกแล้ว
หล่อด้วย
ยังไม่บอกชื่อก็ได้
ยังไม่บอกชื่อ
โหห่วงคะแนนใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มีลูกแล้วหล่อด้วย
ครูอะ
เบสล่ะครับ
แวบแรกเห็นรู้สึกว่าคล้ายพี่แอนทองประสมครับ
แอนทองประสม ตัวเลือกกอไก่เขาคนนี้คือเอมี่กลิ่นประทุม นะครับขอไข่แอนทองประสม คอควายมาช่าวัฒนพานิช หรืององูซิริต้าเจนเซ่น
โห
อยู่ในหมวดมันเลย
มีหมด
มีหมดมีหมดลูกครึ่งทั้งนั้น
ถ้าใครพูดชื่ออะไรมาเรามีหมด เราได้ไปสำรวจมาแล้วว่าคนจะตอบอะไรส่วนใหญ่เราเอามาใส่นี้ไง
ผมตัดช้อยพี่แอนก่อนเลยครับผมจำรูปพี่แอนตอนเด็กได้ครับผม
ตัดขอไข่ไปตอนนี้เหลือกอไก่เอมมี่กลิ่นประทุมคอควายมาช่างองูสิริต้าเจนเซ่น
พี่เอมมี่ไม่ใช่ครับผม
เพราะว่า
แววตาไม่ใช่ครับผม
น่าดูจากตาไม่น่าใช่
ครับผมผมว่าผมเชื่อคำตอบตัวเองคำตอบ ที่สอง
ตอบว่า
<laughs> พี่มาช่าครับผม
มาช่า เพราะว่า
สวย
สวยนะ คำตอบครับตอบไปแล้วมาช่าวัฒนพานิชคำตอบ ถูกครับ
เอ้ยทำไมไม่หลุดมาเนี่ย
โอ้โห ไม่หลุดไปถึงครูไก่
ไม่น่าบอกเข้าไปเลย
ขอบคุณครับ
โอ้จังหวะไม่น่า
ขอบคุณครับครูครับที่ใบ้ให้ผมครับ
โอ้นะ
เย้
ใช่
ก็เริ่มต้นเป็นนักร้องนักแสดง
ดังมาตั้งแต่เราเป็นเด็กนักแสดงก่อน
โอ้ทำงานหลากหลายมากเลยนะ
ใช่แล้วก็มาเป็นนักร้องนะครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็มีอัลบั้มเป็นของตัวเองนับ10อัลบั้มเลยนะครับเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงไทยด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ ยังสวยจนถึงทุกวันนี้
ชาฮับก็ได้อีก1คะแนนเป็น2คะแนนครับ อ่ะ ครูไก่ของครูแล้ว เมื่อกี้วิเคราะห์ของคนอื่นนี่โป๊ะโป๊ะโป๊ะอะไรเข้าเป้าเลยนะอ่ะครูครับภาพ นี้ครับ
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
ภาพนี้ใครเอ่ย
ผู้ชาย
อ่ะผู้ชาย
ทะเลนด้วย
ดูจากลักษณะการโพสท่าก็รู้
น่าจะดูจากลักษณะการโพสท่านะแต่เดาไม่ถูกเลยเนี่ย
ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
นี่คนจำเก่งเนี่ย
ไม่ยาก
อ่ะครูไก่ตอบนะฮะหรือว่าต้องช้อยไหมฮะ
ขอช้อยขอช้อยขอช้อยตอบเลยไม่ได้อายเดี๋ยวอายเขา
ระดับครูไก่จะมาขอช้อยได้ไงอ่ะ
เขาขอช้อยสิพี่เมื่อกี้พี่ตู่ผมยังไปเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
กอไก่ เขาคนนี้ที่เราเห็นคือเจเจตริน
เจนะเจ
ขอไข่ กันกันตาถาวร หรือคอควายโตโน่ภาคิน และงองูเจมมา พระเอกทั้งนั้นเลย
ตัดเลย
ตัดใครก่อน
โตโน่ไม่น่าจะใช่
โตโน่ไม่ใช่ตัดออก
เจ
ตัดออก
เอา
โทนึกว่าตัดออกตกลง
พี่เจ
ตอบเลยนะไม่ตัดแล้วนะ
ใช่
ตรงไหนที่คิดว่าเป็นพี่เจ
น่าจะรอยยิ้มหรือฟันนะ
รอยยิ้มกับฟัน
ใช่
ตอบไปแล้วว่าเจเจตรินนะครับคำตอบครับตอบ ถูกครับ
ดูนี่พอมาพี่เจเนี่ยดูรอยยิ้มดูฟันดูฟัน
นักร้องสายแรปยุคบุกเบิกนะเจ้าของเพลงฝากเลี้ยงนะแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ของเรานะ Ten Fight Ten นะโอ้ที่เรารู้จักกันดีอ่ะครูไก่ตอนนี้ได้1คะแนนเป็น2คะแนน นะน้องเบส ถ้าภาพนี้ถูกก็จะนำเลยนะครับภาพนี้ของน้องเบสครับคือ
เอ้ยอย่า เอ้ยเล่นดีๆอย่า หน้าพี่จะไปอย่างนั้นเหรอ
เขาคนนี้
เป็นพระเอกชื่อดังด้วย
เป็นพระเอกนะพระเอกร้อยล้านเลยนะ
ร้อยล้านด้วยขยันขันแข็งรักครอบครัว ทำกับข้าวอร่อย
เอาแค่นี้แค่นี้แค่นี้โหเบสได้ข้อมูลเยอะเลยนะ
ตอนนี้ในหัวมีอยู่2ชื่อครับพี่ติ๊กเจษฎาพร
ติ๊กเจษฎาพรผลดีนะ
โอ้โหพี่ติ๊ก
เก่งชาติชาย
อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เอา choice ไหม
มุมกล้อง
เอา choice ไหม ตัวเลือกเอานะ กอไก่เขาคนนี้โตขึ้นมาจะเป็นคนนี้ฮะ เคนธีรเดช โอ้โหหล่อเลยนะคนนี้นะหรือขอไข่ เหมือนที่เบสบอกเลยติ๊กเจษฎาพร หรือคอควาย อ้ำอธิชาติ
โอ้โห
หล่อทั้งเลยนะ
พระเอกแนวหน้าขึ้นนะ
แล้วงองู อู้เข้ามาด้วยนะเท่ง เถิดเทิง
เฮ้ยพี่เท่งเคยไว้ผมยาวไหมครับ
ไม่เคยนะ
พี่ว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
เพราะว่าพี่ก็ skinhead มาตลอด
ผมรู้แล้วผมขอเดาติ๊กเจษฎาภรณ์
เดี๋ยวดิ
ตอบแล้วนะ
ตอบเลยตอบเลย
มั่นใจ
มั่นใจครับ
เพราะว่าเป็นตั้งแต่เขาคิดทีแรกแล้วนะคิดว่าละไม้ไหมคล้ายเลยนะมีตรงไหนที่เห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นพี่ติ๊ก
ใช่ครับคือโครงหน้าแกเป็นคน
โครงหน้า
เล็กอยู่แล้วๆใช่ครับอาจจะแบบซ่อนเงาอะไรอย่างเงี้ย
คือโตขึ้นหน้าหล่อแน่ ซ่อนความหล่ออยู่
ใช่
ยิ่งโตยิ่งหล่อก็บอกว่าเด็กๆอาจจะขี้เหร่แต่พอโตขึ้นมาหล่อ
มาก
ถ้าหลุดมาจากนี้ ก็จะเป็นพี่เท่งตอบแล้วก็ชาฮับมีโอกาสได้คะแนนนะครับอ้าวตอบไปแล้วตอบว่า
พี่ติ๊กเจษฎา
ติ๊กเจษฎาพรคำตอบครับคำตอบ ผิดครับ
พี่ติ๊กคงจะ
ยังไม่ใช่พี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับ ตัดไป
ขอบคุณ
เบสน้องเบส
ขอบคุณเบสมากนะครับขอบคุณมากที่วิเคราะห์ไปทาง ติ๊กเจษฎาพร ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่จำเหตุการณ์นี้ตลอดเลย เทปนี้ออกให้จะ
บันทึกไว้เลย
ใน YouTube จะตอนดูแต่ตรงนี้แหละ ครับผม
พี่เท่งตอบครับ
คุณเท่ง เถิดเทิงครับ
เอาคำตอบ ถูกครับ
ลืมไปว่า
ตอนนี้กำลังถีบสามล้อใช่ไหม
อะไรนะ
กำลังสามล้อไหม
ใช่ใช่ใช่
มือเนี้ยจับแฮนด์ลูกเนี่ยมือนี้กำลังถีบกำลังแบบอุ้ยขึ้นเนิน
เดาเขาเหมือนเห็นกระจกข้างๆด้วย
อ๋อกำลังถีบสามล้อพี่
ถีบสามล้อ
เขาคนนี้เป็นไงพี่คนนี้เขาคนนี้
เป็นคนสู้ชีวิตครับ เป็นคนที่ว่า ทำอะไรก็ได้ขอให้ได้เงินขอให้ได้งานมา
ครับผม
เป็นคนดีมากผมศรัทธาเขามากเลย เป็นไอดอลของผมและลูกๆผมด้วยเมียผมด้วย
หล่อครับ
เคยผิดพลาดไหมฮะเคยผิดพลาดเขาคนนี้เคยทำอะไรผิดพลาดไหม
เรื่องอะไรครับไอ้พัน ไอ้หมอนี่
ตอบนะครับเท่ง เถิดเทิงนะฮะ โอ้โห พี่เท่งได้1คะแนนเป็น2คะแนน
ถึงคราวปิดฉากการแข่งขันไม่น่าเชื่อว่าทั้งครูไก่น้องชาฮับน้องเบสและคุณพระเท่งของเราทุกคนได้คะแนนเสมอกันอยู่ที่2คะแนนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะร่วมกันไปเลยขอรับ